การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือทททโดยนายยุทธศัสตร์สุภสศรผู้ว่าการทททเป็นประธานในพิธีเปิดงาน w o r ร์กกะเพาชาลาดกันปี2023ภายใต้แนวคิด The g r i s t e s t ก a p o on Earth เดินหน้าผลักดันผัดกะเพาอีกหนึ่งซอฟท์พเวอร์อาหารจานโดยประจำชาติไทยให้ดังไกลตู่เมนูระดับโลกตอกย้ำแผนยุทธศาสตร์ส่งเสริมปีท่องเที่ยวไทย2566 มุมันให้ประเทศไทยเป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวและนักชิมทั่วโลกพร้อมเปิดเวทีผัดกระเพราไทยแลนด์แชมเปี้ยนชิพเฟ้นหาแชมป์ยอดฝีมือผัดกระเพราของประเทศไทยระหว่างวันที่25-27สิงหาคมนี้ณครองพระดุกมกรมุงเกษมหัวลำโพงกรุงเทพมหานครจุดมุ่งหมายนะครับในการจัดงานครั้งนี้นั้น เป็นการส่งเสริมซ <c oughs> อฟท์พาวเวอร์เรื่องของอาหารไทยโดยเพพาะยิ่งผัดกระเพรานะครับเราต้องการให้กระเพราเป็นกระเพราจริงๆไม่ใช่กระเพราที่ไม่ใช่อย่างที่พวกเราอาจจะทราบกันนะคว่าไม่ใช่เนื้อกระเพราจริงๆนั้นจะเป็นการรักษาความเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของอาหารไทยนะครับคนที่ชนะจะต้องเผยแพร่สูตรนะครับให้กับคนไทยที่ประกอบธุรกิจไม่ว่าอยู่ในไทยหรือต่างประเทศได้เอาไปใช้ในการจะรักษาความเป็น กระเพาวไว้นะครับให้สืบต่อไปนะครับซึ่งก็หวังว่าจะเป็นการสร้างรายได้นะครับให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยไปพร้อมๆกับการชูเรื่องของอาหารไทยที่เป็นซอฟพาวเวอร์ที่สำคัญนะครับซึ่งททก็หวังว่า การส่งเสริมนะครับกิจกรรมนี้จะเพิ่มการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยและต่างประเทศนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีสัดส่วนประมาณสัก2 0ของค่าใช้จ่ายทั้งหมดก็อยากจะเห็นขยับเป็นสัก2.5%หนะครับหลังจากที่เราจัดงานนี้ไปซึ่งก็คงไม่ได้มีเฉพาะในส่วนของกระเพราเท่านั้นเมนูอื่นก็คงจะได้รับมิสวงไปด้วยนะครับก็ต้องขอขอบคุณทางการรถไฟประเทศไทยนะครับที่สนับสนุนในการจัดพื้นที่ที่สวยงามนะครับให้เราสามารถจะหาแชมเปี้ยนนะครับกระเพราคนแรกของประเทศไทยและของโลกต่อไปครับ ก่อนถึงต้องขอขอบพระคุณทางการท่องเที่ยวนะครับที่ให้เกียรติการรถไฟได้มีส่วนร่วมในอีเวนต์ระดับต้องบอกว่าไม่ใช่ระดับประเทศนะครับน่าเป็นน่าจะเป็นระดับโลกนะครับเพราะว่าเพราะว่าอันนี้น่าจะเป็นเรื่องที่ที่มีพลังมากๆนะครับก็การรถไฟพร้อมให้ความยินดีพร้อมให้ความร่วมมือเสมอนะครับแล้วก็ าได้แชมป์มานะครับท่านผู้ว่าเขาอาจจะขอสูตรมามาบริการบนรถไฟด้วยนะครับเพราะว่าเพราะว่าชาวต่างชาติหรือแม้กระทั่งคนไทยเองเดี๋ยวนี้กลับมานิยมนั่งรถไฟแล้วนะครับก็หาของทานบนรถไฟเนี่ยถ้ามีนอกจากเข้าผ่านรถไฟแล้วเนี่ยถ้าจะมีกะเพราที่ได้จากสูตรจากงานนี้แล้วกม็มาเป็นส่วนหนึ่งของการให้บริการบนรถไฟที่วิ่งไปทั่วประเทศไทยเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องที่ต่อยอดที่ดีครับผมขอบ <c oughs> พระคุณมากครับก็อยากจะเชิญชวน นะครับคนไทยนะครับคนเชฟก็ได้หรือคนต่างวัฒน์ก็ได้นะครับถ้าเกิดท่านเป็นคนที่สนใจในเรื่องอาหารไทยรักเรื่องกัะเพรานะครับไม่ควรจะพลาดดโดยประการทั้งปวงนะครับคอนเซปต์ของการจัดงานอย่างที่เรียนครูขขนะครับเป็นเรื่องของออเทนติกแอนด์บิยอนนอกจากการรักษาอัตักษณ์เอกลักษณ์ของอาหารไทยกระเพราแบบเดิมไปแล้วเนี่ยยังมีความคิดสร้างสรรค์น,นะครับเมื่อกี้ผมเริ่มเห็นาอาจจะมีบางอย่างอาจจะเป็นทูชินะครับไส้กระเพรา นะครับอย่างนี้เป็นต้นหรือรังอื่นเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับมาดูนะครับว่าศักยภาพของอาหารไทยศักยภาพของกระเพราเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับถ้าคนรู้จักซูชิคนรู้จักรามเมงต่อไปทุกคนจะต้องรู้จักากระเพรานะครับเราจะไม่เรียกวั่างอื่นนอกจากกระเพรานะครับก็อยากจะเชิญชวนที่จริงก็อยากจะเชิญชวนท่านนายกมานะครับสำหรับมาชิมนะครับกระเพรานะครับที่ชนะเลิศซึ่งเป็นครั้งแรกของประเทศไทยและครั้งแรกของโลกด้วยคับนนที่2ี่สิบค